สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอิจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ซูมเห็นชัดๆขึ้นนะครับ ชุดนี้เป็นสอง สองตัวบนนะครับ จะเป็นสองตัวบนนะครับสองตัวบนรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ตามเลขอาจจะลองที่ หนึ่ง กับ สาม เป็นหลักนะครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่วันศุกร์ที่แล้วผมไปฟันแบบลองที่ที่หนึ่งนะครับ คือ สามแปด สามแปด จะหลุดนะครับ แต่ถ้า สองเก้า จะเข้ารอบบ่าย ศูนย์แปด นะครับ สองเก้า ถอยลงลบยี่ ยี่สิบสี่ จะได้ ศูนย์ห้า ครับ จะเข้า ศูนย์แปด นะครับ ผมจะขอเปลี่ยนครั้งหนึ่งคือจะขอนิเคอิจะใช้แบบจำลองที่สาม แบบจำลองที่สามเป็นหลักนะครับ เพราะว่า ผลลัพธ์จากแบบจำลองที่สามถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะเดินต่อเนื่องไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะผิดแค่วันเดียวนะครับ ส่วนใหญ่จะผิดแค่วันเดียวนะครับ อันนี้ข้อมูล ตั้งแต่ สิบแปด นะครับ รวมถึงข้อมูลตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ แถว แถว แถวที่สามนะครับ นี่คือแถว แถว แถว แถวที่สาม มันจะไม่ค่อยมีผิดสองวันนะครับ มันส่วนใหญ่จะผิดแค่วันเดียวนะครับ ส่วนใหญ่จะผิดแค่วันเดียว ส่วนอันที่หนึ่งครับ มันจะมีผิดสองวันอยู่ อยู่บ้างนะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้เปิดให้ดูเห็นชัดๆเลยนะครับ จะมีผิดสามวันทั้งหมดเลยนะครับ จะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ จีน จีนก็ผิดตรงนี้เหมือนกันครับ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะ ทั้งสองประเทศผิดเหมือนกันเลยนะครับ และหลังจากนั้นมันก็จะมีผิดหลักๆแค่วันเดียวนะครับ นะครับ นิเคอิจะเป็นตามนี้เลยนะครับ วันจันทร์จะใช้ที่ แบบจำลองที่สามที่เลขสามหกนะครับ พอดีหนึ่งกับสามมันจะใกล้ๆกันนะ จะใช้ที่สามหกนะครับ สามหกก็คือบวกยี่ ยี่สิบสี่นะครับ ก็คือถึงสูงสุดหกศูนย์นะครับ แล้วก็สามหกลบยี่สิบสี่ก็คือสิบสองนะครับ รูดขึ้นลงสิบสองถึงหกศูนย์นะครับ ส่วนท่านจะตัดเลขบางตัวออกของ ของ ของวันก่อนๆออกอะไรก็ ก็ลองตัดดูตามนี้เอา guideline แล้วกันนะ ผม ผม guideline เฉยๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่า ตัวไหนมันจะออกก็จะตัดบ้างสัก สมมติตามเลขทั้งหมดที่ผมฟันมันสี่ สี่สิบเก้าตัวอาจจะ อาจจะตัดสักตัวสองตัวก็ได้ครับ เหลือสี่สิบเจ็ด เพราะ เว็บรูดเก้าสิบห้านี่ก็คือสี่สิบเจ็ด ยัง ยังได้ ได้เยอะอยู่นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้จ่ายเก้าสิบห้าแล้วนะครับ นะครับ เลขสามหกนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูของมันทัน อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังนิเคนะครับ จดผมเมื่อก่อนผมรุ่นคนเดียวผมก็ไม่เคยจดอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้แบ่งปันไปก่อนช่วงนี้แบ่งปันฟรีก็จดให้ดูแล้วกันนะครับ นิเคตั้งแต่ต้นปีนะครับ ถ้าแบบดวงที่สามน่าจะผิด นะสิ้นส่วนศุกร์ที่แล้วผิด ยี่สิบห้า วันนะครับ แบบจำลองที่หนึ่งจะผิด ยี่สิบหก วันนะครับ แบบจำลองที่สามจะผิดน้อยสุดนะครับ นิเคตั้งแต่ต้นปีมีประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก วันนะครับ ก็คือผิด ยี่สิบห้า วันก็คือถูก ถูก เก้าสิบ วันนะครับ ถูก เก้าสิบ วันนะครับ ตัวที่ ถูกเยอะสุดผิดน้อยสุดคือจีนครับ จีนที่แบบจำลองที่หกครับ ผิดอยู่แค่สิบห้าวันครับ จากต้นปีมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าวัน คือจะถูกหนึ่งร้อยวันครับ ผิดผิดอยู่สิบห้าวันนะครับ จีนตรงนี้จะ ดีดีมากนะครับ แบบจำลองนี้นะครับ ผมจะไม่เปิดให้ใครดูอยู่แล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู นิเคอิกันนะครับ วันจันทร์นะครับ เลขเลขกลางที่สามหกนะครับ